สวัสดีครับ ร้านแหลมฉบังการเบาะครับ วันนี้จะพามาชมผลงาน หลังคารถ โฟล์กตู้นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ หลังคามีปัญหา ฟองน้ำซับด้านในเสื่อมสภาพ ก่อนที่จะถอดออกมานะครับ ให้ดูสภาพก่อนว่ามันเสื่อม มากน้อยเพียงใด นี่นะครับหย่อนไปหมดแล้วครับ พร้อมที่จะร่วงลงมา ให้ดูก่อนที่เราจะถอดนะครับ อาการแบบนี้นะครับ มาหาเราได้เลยนะครับ แหลมฉบังการเบาะ นี่ตรงเบาไฟด้านหลังนะครับ ก็เกือบจะหลุดลงมาแล้วล่ะ ถอดออกมาล้างทำความสะอาด กรุใหม่ นี่ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง พ่น กรุผ้าใหม่ ของใหม่ของไทยเรานะครับ ดีแน่นอนนะครับ ดีมากๆเลย ใช้ได้ยาวๆไปเลยนะครับ อยู่ได้เป็น10 ปีครับ ผมกำลัง พ่นกาวครับ กรุของใหม่ ใช้พ่นเอานะครับ งานออกจะออกมาเนียนกว่า สนใจครับ มาเราได้เลยครับ รถยุโรป รถญี่ปุ่น เรื่องภายในนะครับ สอบถามมาได้นะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว นี่ประกอบขึ้นรถแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สนใจสอบถามมาได้ครับ 0898999147 ร้านแหลมฉบังการเบาะ โทรมาสอบถาม